เอาทุกคนชำระก่อนช่วยซื้อหน่อยค่ะ
ช่วยซื้อหน่อยค่ะ
เร็ว เร็วค่ะ
I used to have a monkey, an eagle, a snake,
You have it?
turtle, used to. I've had
Oh, snake also.
I've had all the animals because I rescue from the road,
อืม
always.
เขาเลี้ยงงูด้วยนะเลี้ยงนกอินทรีด้วยแล้วก็เลี้ยง monkey โอเคปรบมือ
Oh, thank you. Thank you.
Mango เหลือเท่าไหร่แล้ว mango ไป mango ไปเท่าไหร่แล้ว mango เหลือสี่สิบ only
สี่สิบ
last forty packs เร็วๆครับใครได้สี่สิบห่อนี้ขอให้รวยทุกคน
fourteen or forty?
forty forty
forty left only.
four zero เร็ว
Oh no.
เร็วเร็วเร็วชำระด้วย Homecoming เดี๋ยวค่อยคุยกันสิเธอเอาแต่ละเรื่อง
My cats are in all the colors. I have Persian, Indian, Siamese.
อืม Siamese also ฮะ
All the all the different breeds I have.
อื ม so cute
Ragdoll also, I have ragdoll.
อืม โอเคทุกคนรีบกดตะกร้าแล้วชำระนะเดี๋ยวดูซิ
Home or zoo? Zoo.
เดี๋ยวดูซิเดี๋ยวดูซิทุกคนรีบไปกดตะกร้าแล้วชำระด่วนเลยตอนนี้นะด่วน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 ต้องด่วนแล้วต้องด่วนแล้วนาทีนี้ต้องด่วนจริงๆทุกคนด่วนนะครับ Miss Grand Thailand Miss Grand Thailand three thousand three hundred watching now หนาวหนาวหนาวโอเคปักตะกร้าอีกครั้งหนึ่งตอนนี้คนกดมะม่วงหกร้อยสิบเก้าคนแต่คนชำระมีแค่ร้อยกว่าคน You see how many people they are trying to กดตะกร้า six twenty-three
Oh, six twenty-three.
but they pay only one hundred twenty now.
Oh, special price discount for you.
Why why they uh, they select but they don't pay?
Hey, what are you waiting for?
Yeah.
เร็ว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 
จ่าย ชำระจ่ายเงินค่ะ
จ่ายเงินค่ะ
เร็วทุกคนจ่ายเงินค่ะ
เร็วทุกคนจ่ายเงินค่ะ Hurry, hurry.
หกร้อยสามสิบสามนะครับแต่ชำระเงินแค่ร้อยกว่าเองไม่ ส่ง
Tap, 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 tap. Very cheap.
ชำ ชำระด้วย
Very affordable today.
หกร้อยสามสิบแปดกำลังกดอยู่สิบสามคนกำลังสั่งซื้อหกร้อยสี่สิบเอ็ดกดแล้ว but still waiting for the one who pay not จ่ายเงินได้ค่ะ
Pay.
Money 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 please.
Money, money. Look.
Money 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 money
Money for Mamuang.
แม่ money for มะม่วงม่วงม่วงเร็วทุกคนกดตะกร้าให้หน่อยนะครับแล้วชำระให้หน่อยเร็ว
Spend your money.
จะหมดแล้วนะครับใครมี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 คูปองก็เอามาลดราคาได้อย่าลืมนะครับส่งฟรีไหมส่งฟรีไหมส่งฟรีด้วย ตายแล้วส่งก็ฟรีเร็วทุกคนกดไม่ต้องคิดอะไรแล้วกดอย่างเดียว ชำระเลยชำระเลยชำระเลยกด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 ให้เป็นนายนายนาย กดให้โซเอาเลยได้ไหมทุกคน ถ้าทุกคนชำระหกร้อยแปดสิบหกออเดอร์ตอนนี้ก็คือโซเอาครับ แต่ทุกคนไม่ชำระ คุณหลอกดาวอีกแล้ว ตอนนี้หกหมื่นหกนะครับอยู่ข้างหลังนะฮะหกหมื่นหกนะฮะ ทุกคนหลอกดาวอีกแล้วว่ะเออหกหมื่นหกเร็วๆทุกคนเจ็ดร้อยยี่สิบสองถ้าเจ็ดร้อยยี่สิบสองไปชำระนะจะขอบพระคุณมาก นะฮะชำระเงินด้วยค่ะ จำเดี๋ยวเดี๋ยวจะสอนให้น้องร้องเพลงลอยกระทงเดี๋ยวให้แชมป์มาสอน แสนหนึ่งแล้วเดี๋ยวสอนร้องเพลง
Ooh.
อ่า he will teach you one Thai song
Okay.
for you know ลอยกระทง
Yes.
ลอยกระทง festival.
Yes, festival. Loy Krathong Festival.
Yeah yeah we have a special song you have to learn
Oh, okay.
before the date coming.
I have to sing?
Yeah yeah of course.
Okay.
อ่ะทุกคนเร็วๆจะหลอกให้น้องร้องเพลงลอยกระทงทุกคนขอแสนหนึ่ง แสนหนึ่งทุกคนช่วยหน่อยสิ
Leo, Leo, come on.
ไป ทางขึ้นไหมไปทางมี
seventy.
ไปทางก็มีนะครับ
seventy, seventy.
ถ้าไม่ขึ้นนะครับแสดงว่าคุณเคยสั่งสินค้าไปทางแล้วมันอาจจะไม่ได้รับของเขาก็เลยจะไม่ให้ขึ้นอีก นะฮะโอ้ thank you so much ทุกคนขอเจ็ดหมื่นก่อนโอ้ถ้ามันช้าจังเลยโอ้โอ้โอ้
Oh, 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 oh,
โอ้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 อีนี้
oh.
นายจ๋านายสั่งกันเร็วๆหน่อยได้ไหมจ๊ะ
<laughs>
ข้าก็เหนื่อยแล้วนะนายจ๋าบังเละอยากกลับบ้าน เร็ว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 
Oh, Leo, Leo, come on, seventy, seventy, seventy.
เร็วเร็ว เร็ว next time
Tap, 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 tap.
เร็วชำระ ด้วย
Ko, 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 ko.
ตอนนี้เจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด ถ้าชำระหมดนี้ก็คือประเสริฐที่สุดใครชำระแมงโก้วันนี้ขอให้รวยทุกคนรวยเลยไม่ต้อง
Tap, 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 tap.
ขออะไรมาก
Tap, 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 tap.
เดี๋ยวเสกก่อนใครชำระตอนนี้ขอให้รวยใครกดตอนนี้ขอให้รวย เย้ อ่ะเต้ยปรบมือ
Woo!
<coughs> ไม่มีปรบมือ ทุกคนใครกดแมงโก้ชำระแมงโก้ตอนนี้แมงโก้พาวเวอร์พลังมะม่วง
Mango power, พลังมะม่ว
พลังมะม่วง
ง พลังมะม่ว
อืมใครกดมะม่วงตอนนี้ขอให้รวยขอให้รวย
ง
ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปีขอให้รวยขอให้รวยไหนๆขอให้รวยขอให้รวย
รวยค่อยให้รวย
หวาดเสียว
รวยค่อยรวย
You know, wish you make a more riches อะไร something like that.
Oh.
โอเคทุกคนขอให้รวยใครใครชำระแล้วขอให้รวยขอให้รวย
รวยค่อยรวย
ขอให้รวยขอให้ให้รวยขอให้รวย
ขอให้รวย ขอให้รวย
ที่มาช่วย
ที่มาช่วย
งานบุญวันนี้
งานบุญวันนี้
โชคดีโชคดี
โชคดีโชคด
สุขเกีษมเปรมปี
สุขเกษมเป็นป
ขอีให้รวยขอให้รวย
ขอให้รวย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 
เฮ้ยปรบมือ ทุกคน
คุยรวยคุยรวย
น้องเขาก็ขนาดนี้แล้วชำระเงินเถอะอย่าไปทรมานเขาเลย เร็วๆทุกคนปักหมุดอีกครั้งหนึ่งตอนนี้เท่าไหร่แล้วแปดร้อยเก้าทุกคนแปดร้อยเก้าที่คุณกดไปอ่ะถ้าคุณชำระเลยนะจบเลยรวยทุกคน
คุยรวยคุยรวย Is this finished?
Oh, not no no almost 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 still have because of uh uh we have some eight sixteen but the people paid already are less than two hundred
Oh. Hmm. คุยรวยคุยรวย
คน director director วงหวาดเสียว conductor
New album coming soon.
โอ้
<laughs> คุยรวยคุยรวย
มันจะดีใช่ไหมเพลงเนี่ย ทุกคนเร็วๆ almost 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 ทุกคนเร็วๆสงสารน้อง
คุยรวย
เร็ว somebody said you are very good singing okay
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
ขายโคตรโคตรให้รวยขายโคตรโคตรให้รวย
อะไรนะใครใครก็ได้เลย
ขายโคตรโคตรให้รวย
โอ้แปดมือได้ไม่ปรบมืออีกแล้วเอออะไรเร็วๆทุกคนโอ้ยเหนื่อยจังเลยแสนหนึ่งเร็วๆทุกคนแสนหนึ่งจะร้องลอยกระทงแล้วนะ
คนละสิบ order
คนละสิบออเดอร์
คนละสิบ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 
อ่ะ
order
ใครที่ยังไม่ได้ไปกดแมงโก้นะตอนนี้ไปกดซะเพื่อความเฮงของทุกคนไปกดแล้วเนี่ยวันนี้กี่กี่ซองก็ส่งฟรีนะครับหนึ่งซองก็ส่งฟรีแล้วก็ไปรับสิทธิ์ส่งฟรีซะไปเร็วๆทุกคนรีบไปรับสิทธิ์ส่งฟรีตอนนี้นะครับแล้วก็ใครชำระเงินแล้วขอให้รวยครับปลายทางก็มีเออฮะเราจะไม่ repeat another time โอเค
โอเค
โอเค sing ขณะที่ร้องนะทุกคนต้องรีบชำระเงินนะมันจะเป็นความเฮงขณะที่ร้อง
ขณะที่ลง <laughs> Okay, no singing.
<laughs> Not song ใจเย็นๆ
Okay.
not not song โอเค
Okay, okay.
just tell them
Normal. <laughs>
ขณะที่ร้อง
ขณะที่ลง
ไปจ่ายเงิน
ไปจ่ายเงิน
แล้วจะรวย
แล้วชัดเลย
โอเค now we start the sing singing โอเคขอให้รวยขอให้รวย
โอ เค ค่อยเลื่อยค่อยเลื่อย
ที่มาช่วยงานบุญ
ที่มาช่วย
งานบุญวันนี้
ยังหมุนวันเว
โชคดีโชคดี
โชคดีโชคด
สุขีเกษมเปรมปี
สุขเกษมเบปี
ขอให้รวยขอให้รวย
คอยรวยคอยรวยคอยรวย
ทำไมเงียบ ทำไมเงียบอย่างงี้ทุกคนทุกคนโอ้โหร้องกันขนาดนี้แล้วแบบไม่ชำระเหรอ
ไม่ชำลาลา
ไม่ใช่เพลง ไม่ใช่เพลงพูดเฉยๆ
คอยรวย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 ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค อย่างนี้ต้องเอาคำแสลงให้ให้ให้พูดแล้วล่ะ เช้า เช้าฟาด ฟักผัดเย็นฟาด ผัดฟัก
ชาฟาพาดฟาอินอินฟาฟา something. Okay, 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 okay. Again,
No, it's difficult. Even Thai cannot speak.
again, again. I can, I can. Again, again.
เช้าฟาดฟักผัด เย็นฟาดผัดฟัก
ชาวฟาดฟาดพาด in ฟาดเผาฟาด No. ชาวฟาดพาดฟาด
ไม่ได้ it's difficult เช้าฟาดฟักผัด
เร็ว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 
เร็วทุกคนเร็วเก้า
เร็วเร็ว very slow.
จะเก้าหมื่นแล้วเร็วแมงโก้แมงโก้เร็วทุกคน ใครยังไม่กดเนี่ยแปดเก้าหกแล้ว เร็วๆทุกคนไปกดแมงโก้ก่อนแปดเก้าหกแล้วแปดเก้าเจ็ด
มะม่วงอร่อย
ใครกดขอให้รวยนะครับเร็วๆใครชำระขอให้รวยที่สุดชำระเงินด้วยค่ะกดแล้วค่ะทำดีๆ
มะม่วง
ทุกคนครับใครเป็นแฟนคลับเรเชลชำระเงินให้หน่อยเร็ว Everybody talking about you นะ <laughs> You are so clever นะ You can repeat Thai song everything.
Yeah, I'm going to learn Thai for all of you.
โอเคเขาบอกว่าเขาเนี่ยมาเรียนไทยเพราะว่าเนื่องจากทุกๆคนอ๋อ for you นะฮะ
Hmm.
เร็วๆทุกคนไปกดตะกร้าให้น้องหน่อยจะแสนแล้ว เร็ว เร็วใครชำระตอนนี้ขอให้รวยจริงๆนะรวยจริงๆรวยจริงๆรวยสุดๆเลย ไปเร็วๆห้า
Ooh.
ทุก คนเก้าร้อย
Ha ha ha.
กว่าคนกำลังกดอยู่เก้าร้อยยี่สิบเจ็ดคนกำลังกดอยู่ถ้าชำระคือจบทุกคนรวย
Five, five, five.
นะฮะ เร็วๆแต่ที่แน่ๆน้องรวยนะฮะมาเร็วๆเร็วเร็วเร็ว
เร็ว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 
ทำไมช้าจังเลยทุกคนเอายังไงเอาดีๆเก้าร้อยสามสิบเก้าคนที่กดอยู่ชำระหน่อยครับถ้าชำระร้อยคนพร้อมกันนี่โหโคตรรวยเลย โคตรรวยเลยอันนี้เรื่องจริงโคตรรวยรวยมาก เร็วทุกคน
ขายคอดโคตรให้รว
ใครกดก้อย
ย ขายถูกมากลดราคา
เร็ว เร็ว ได้เตรียมได้เตรียมออกมือ แปดหมื่นเก้าแล้วโหทำไมวันนี้มันช้าจังเลย
กดให้หนูหน่อยนะคะ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ TikTok คุณณวัฒน์กลับมาแล้วกัน ไม่ใช่ TikTok โอ้เราเราเย้เย้
Ooh, almost.
เย้
Oh, oh, oh.
โอ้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  เร็วเร็วอีกสองถุงอีกหนึ่งถุงก็ได้แล้ว เร็ว
Woo! Ping, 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 ping. We have to get a bell. Ping, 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 ping.
ปิ้ง ปิ้ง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 กระดิ่งนะฮะวันหลังเอามาให้นางกดนะ
Money bell.
<coughs> มันนี่แบลเก้าร้อยหกสิบสี่แล้วกดให้เก้าเก้าเก้าบวกเร็วทุกคนชำระหรือยังเอาดีๆชำระหรือยัง <coughs> ใครไม่ชำระไม่เฮงนะ
Mm.
ใครไม่ชำระไม่เฮงนะบอกไว้ก่อนเร็วชำระก่อนทุกคนชำระก่อนเร็วทุกคนชำระก่อน ทุกคนชำระก่อนเร็วๆชำระก่อนชำระพร้อมกันสิเยอะๆอย่าชำระ
Kikiu.
ทีละซองสองซองนะ
Kikiu. Kikiu.
กิ๊กกิ้วคืออะไรวะใครไปสอน
Kikiu.
ห้าสี่สามชำระ ฮิวเร็วๆเข้าเร็วๆเร็วกิ๊กกิ้วกิ๊กกิ้ว
Kikiu.
I don't know what that mean กิ๊กกิ้ว
<laughs> It means hi, handsome.
อะไรวะ
I think I think it's
อย่างเงี้ยเหรอ
it's like Kikiu Kathai.
หืม เธอเมื่อกี้บอกเจออะไรนะ